บอนสี Black Beauty นานาสามหกห้า Day สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาชมบอนสีกันนะคะ นั่นก็คือเขามีชื่อเรียกว่า Black Beauty ค่ะ ทำไมถึงมีชื่อเรียกว่า Black Beauty นะคะ นั่นก็คือว่าเห็นไหมลักษณะที่ใบของเขาค่ะ คือเขาจะมีใบที่สีดำนะคะ ลวดลายของใบเนี่ยจะแต้มด้วยสีดำค่ะ เห็นไหม ตรงนี้ก็ก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียว เขียว บางช่วงของก้านนะคะ ก็เป็นสีแบบน้ำตาลดำๆนะคะ ที่ใบก็จะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยค่ะ ใบดำนะคะ ลายใบของเขาจะดำค่ะ เป็นสีดำเลยนะคะ อันนี้ที่ ที่มีดำเพียงส่วนเดียวอะ เพราะว่าเราปลูกแบบว่าไม่โดนแดดนะคะ จริงๆแล้วว่า Black Beauty ชอบแดดนะคะ แดดจัดเลยล่ะค่ะ บอนชนิดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนำไปปลูกเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเรื่องของแดดเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบอนที่แข็งแรงทนนะคะ ชอบแดดเป็นพิเศษ แล้วก็ต้องน้ำเยอะด้วยนะคะ ถ้าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะมีลวดลายหรือว่าเปลี่ยนเป็นสีดำแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาอยู่ในร่มหรือว่าร่มรำไรนะคะ ใบก็จะเป็นพื้นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ทำให้ไม่เห็นลายที่เป็นสีดำเนี่ยชัดเจนนะคะ หรือลายสีดำก็จะไม่มีนั่นเองค่ะ อันนี้กรณีก็คือว่าเราเอามาปลูกไว้ เอ่อ ร่มเกินไปอยู่ในสวนมังคุดใต้โคนต้นมังคุดนะคะ จะสังเกตว่าใบก็อาจจะแบบมีดำๆบ้าง มีเขียวบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเขียวซะมากกว่านั่นเองค่ะ นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีที่เราใส่กระถางไว้นะคะ ที่โดนแดดชัดเจนนะ ก็จะทำให้สีของเขาเนี่ยออกดำนะคะ นี่ก็จะเป็นใต้ใบของเขาค่ะ ลักษณะโคนนะคะ ก้าน ก้านต้นของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวน้ำตาลค่ะ แข็งแรงค่ะ บอนชนิดนี้นะคะ ปลูกเลี้ยงง่ายค่ะ แล้วก็ถ้ายิ่งกอใหญ่ใบเยอะๆก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็สีสันสวยไปอีกแบบหนึ่งจริงๆแล้วอะเขาจะคล้ายกับ Black Magic นะคะ สังเกตไหมว่า Black Magic นั่นคือว่าถ้าใบเขาโดนแดดจัดใบจะเป็นสีดำ แต่ถ้าไม่ค่อยโดนแดด โดนแดดแค่รำไรใบก็จะเป็นสีเขียว ก็เหมือนกันเลยค่ะกับ Black Beauty นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามีอีกกอนึงนะคะ กอนี้ค่ะ อันนี้เราใส่กระถางไว้ จุดที่วางคือแสงแดดโดน โดนแดดจัดนะคะ เห็นไหมว่าลวดลายจะชัดเจนแล้วก็สวยกว่าเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมว่าใบเป็นสีดำทุกใบเลย กระดูก เส้นกระดูกชัดเจนเลยนะคะ เป็นสีเขียว คือสวยนะ คิดว่าแบบมันเก๋ไปอีกแบบนึงอะค่ะ ปกตินะใช่ไหม เราก็จะเห็นแบบที่เป็นสีสันแบบสดใส สวยๆ สีชมพู สีเหลือง สีขาวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นเขียวดำนะคะ ก็สวยไปอีกแบบค่ะ อันนี้ก็กอใหญ่แล้วนะคะ สำหรับ Black Beauty ค่ะ